เนื่องในวันอาสาฬหบูชาและเทศกาลเข้าพรรษานี้ กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ร่วมกันน้อมนำคำสอนของพระพุทธองค์มาเป็นแนวทางการปฏิบัติตนด้วยการทำบุญรักษาศีลลดละเลิกอบายมุขตลอดพรรษานี้ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ร่วมกันรักษาวัฒนธรรมไทยดำเนินชีวิตวิถีใหม่ New Normal เพื่อการสืบสานพระพุทธศาสนาให้คงอยู่อย่างยั่งยืนตลอดไป กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม
ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน สถานที่แสดงปฐมเทศนา การกิโลเมตร เป็นที่ตั้งของป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ที่หมายถึงสวนกวาง เพราะในครั้งพุทธกาลจัดเป็นสถานที่ห้ามฆ่าพวกเนื้อละมั่งกวาง จึงมีสัตว์พวกนี้มาอาศัยอยู่มาก พระพุทธองค์เสด็จมาณที่นี้เพื่อแสดงธรรมธัมมจักกัปปวัตตนสูตรเป็นครั้งแรกกับปัญจวัคคีย์ จนอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมบรรลุเป็นพระอรหันต์บวชพระสงฆ์องค์แรกในพุทธศาสนา จุดแสดงตำแหน่งปฐมเทศนาคือธรรมเมกสถูป ประมาณว่าสร้างขึ้นจากของเดิมในช่วงพุทธศตวรรษที่ 11
วันอาสาฬหบูชาตรงกับวันขึ้น15 ค่ำเดือน 8 เป็นวันที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประกาศธรรมที่พระองค์ตรัสรู้ชื่อธัมมจักกัปปวัตตนสูตร อันเป็นปฐมเทศนา คือการแสดงธรรมครั้งแรกโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้าที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน จนพระอัญญาโกณฑัญญะได้บรรลุธรรมและขอบวชเป็นพระภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนา จึงถือว่าวันนี้มีพระรัตนตรัยครบองค์สาม ครั้งแรกในโลกคือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร แปลว่าพระสูตรแห่งการหมุนวงล้อธรรม การปฐมเทศนามีหลักธรรมสำคัญสองประการคือ 1. มัฌิมาปฎิปทา หรือทางสายกลางเป็นข้อปฏิบัติที่จะนำไปสู่จุดหมายแห่งการหลุดพ้น 2. อริยสัจสี่คือความจริงอันประเสริฐสี่ประการที่ทำให้บุคคลห่างไกลจากกิเลสได้แก่ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรค
วันอาสาฬหบูชาเราเลิกถึงการแสดงธรรมของพระพุทธเจ้ากันแรกความหมกมุ่นอยู่ในกาม ไม่ใช่ทางไปสู่ความหลุดพ้นการทรมานตนให้ลำบากก็ไม่ใช่หนทางเหมือนกันแต่ความพ้นจากทุกข์ทั้งปวง มีได้ต่อเมื่อเราได้ดับกิเลสทั้งหลายซึ่งเป็นเหตุของมัน ด้วยการพัฒนากายวาจาใจในระบบองค์รวมที่พระองค์ให้ชื่อว่าอริยมรรคมีองค์แปดทุกข์เกิดเพราะกิเลส ความสุขที่แท้จริงเกิดเพราะคุณธรรม อันนี้เป็นหลักที่พระพุทธองค์ขอขยายความ ต่อไปจนกระทั่งหัวหน้าปัญจวัคคีย์ คืออัญญาโกณฑัญญะเกิดดวงตาเห็นธรรมบรรลุเป็นพระโสดาบันเป็นพระอริยสาวกองค์แรก โดยเกิดปัญญาว่าสิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา